อยากสิลืมทุกเรื่องที่ผ่านที่ทำให้ใจมันปวดร้าว จนมาพอเจ้าคนไข้เจ้าผู้งามไว้ปากแดงไอ้ขอแนมแน่จักว่าซอยชุบใจที่เพพัง ลาพนางคนไข้ สิเป็นไปได้บ่คันอายสิขอไปเคียงกายคันเจ้าบ่มีภัย คันได้นั่งมาเคียงข้างสิขอนางไปจนแก่โปรดรับใจเอาไว้แน่
ครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับชุดพกพาเคลื่อนที่ไวครับวันนี้อยู่บนรถซาเล้งครับกับชุด หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทส่งฟรีถึงหน้าบ้านชุดนี้ถือว่าคุ้มค่ามากสำหรับชุดนี้ว่าเป็นเบสครับ มาตินครับสิบแปดนิ้วหนึ่งใบครับดอกสิบแปดนิ้วโครงปั๊มเลยนะครับผม เสียงกลางครับ เอ บี สิบสอง นิ้วหนึ่งใบครับผมครับในตู้ เอ บี สิบสอง นิ้วหนึ่งดอกแล้วก็มีแหลมตัวใหญ่หนึ่งดอกครับหน้าตู้ก็เป็นตะแกรงปั๊มนะครับแต่ตอนนี้ตะแกรงปั๊มเบิดลูกค้ารอนิดหน่อยนะครับกำลังมาครับผมทุกโรงงานกำลังเปิดครับในช่วงปีใหม่เมื่อกี้นี้เราขายเกลี้ยงเลยสำหรับตะแกรงของเราครับตอนนี้ตะแกรงกำลังมาครับผมครับชุดนี้ถือว่าตอบโจทย์ทุกอย่างครับ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย ส่งฟรีถึงในบ้านครับ เบสหนึ่งกลางหนึ่งครับได้ mix อีกหนึ่งตัวครับเป็น power mix ข้างละหนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์ครับผมบางคนสงสัยว่า power mix อันนี้ขับสิบแปดได้เลยครับนี่ผมใช้การโดยการข้างหนึ่งขับเบสข้างหนึ่งกับเสียงกลางครับข้างหนึ่งเอาเสียงเบสเลยนะครับนะครับผมจับ อี คิว เบสเลย นะครับเป็นเบสเลยข้างหนึ่งยัดเสียงเบสสิบแปดนิ้วโดยตรงเลยข้างหนึ่งขับเสียงกลางนะครับผม นี่ครับง่ายครับผมสำหรับชุดนี้ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทส่งฟรีถึงหน้าบ้านชุดเพื่ออนาคตสำหรับใครที่มี มีงบต่อไปครับสามารถเพิ่ม power หนึ่งแท่นแล้วก็เพิ่มตู้อีกคู่หนึ่งได้เลยครับใครที่ซื้อครั้งเดียวจบผมแนะนำชุดนี้ครับ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทส่งฟรีถึงหน้าบ้านพัฒนาเป็นสองคูณสองได้เลยครับสิบแปดนิ้วจบแน่นอนครับถ้าสายบ้านครับว่าจะเป็นลูกเบสลูกกระเดื่องมันแน่นอนครับที่สิบห้านิ้วจะออกเวลาเรามันมันเนี่ยอาจจะมีเสียงก๊อกๆบ้างสำหรับดอกสิบห้านิ้วแต่สิบแปดนิ้วตอบโจทย์ทุกอย่างครับกับชุด หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทตอนนั้นส่งฟรีถึงหน้าบ้านมาทดสอบฟังเสียงครับผม
เพราะเราต้องยอมรับความจริงครับ ลองได้ลองช่วยกันนะ สิบ่ขอเหตุผลที่เศร้าหักกัน อาจบ่มีมือนั้นอีกแม่นบ่ ถึงอ้ายสิหักแต่ถ้าเจ้ายังหักกันต่อบ่มีเหตุผลที่อ้ายสิดึงเธอไว้ ไปหากับเขาให้มันแล้วมันทั่ว บ่ต้องมาฝืนทำเป็นยังหักกับอ้ายถึงอ้ายสิเจ็บเจ็บมันหัวใจ แต่อ้ายยังไหวเพราะอ้ายทำใจมา โดน อ้ายสิบ่ฝืนสิบ่ขวางสิเปิดทางให้เจ้าหาเขา อ้ายสิบ่รั้งสิอดเอาถ้าเธอเลือกเขาก็ขอแค่บอกกันมาร้องได้ช่วยกันครับผมอ้าว ไอ้ทำใจไว้แล้ว ตั้งแต่เห็นเจ้าเปลี่ยนไป ไอ้ยึดใจไว้แล้วล่ะ แต่ที่ไอ้ยังบอกกล้าเว้าหยัง ย้อนว่าไอ้ฮักเจ้าเหมือนใจไอ้ทำใจไว้แล้วล่ะ ตั้งแต่เจ้าเว้านำเขา
ชุดนี้ครับ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ส่งฟรีถึงหน้าบ้าน เบส สิบแปด นิ้ว กลาง สิบสอง นิ้วครับ เพื่ออนาคตเลยสำหรับลูกค้าที่อยากซื้อครั้งเดียวจบครับ ไม่ต้องไปเปลี่ยน สิบห้า นิ้วเป็น สิบแปด นิ้ว ตัวนี้ตัวเดียวจบเลยครับผม เบส สิบแปด นิ้ว หนึ่ง กลาง หนึ่ง มีเงินซื้อเบสอีก หนึ่ง กลางอีก หนึ่ง ครับผม ชุดนี้จบไปนอน Power Mix หนึ่ง ตัวสำหรับชุดนี้ มีงบอีกซื้อ Power อีก หนึ่ง แท่นครับ ซื้อจัดไปชุด เอ บี หกร้อย ซี อาร์ ครับ แท่นละ หกพันเก้าร้อย บาท ไปต่อชุดนี้ได้เลยครับผมครับ สามารถขับเบสสองกลางสองใน Power ก็มีคอร์สในตัว โอเคครับ ฝากไว้ในชุดจากสาวผมครับ ขอบคุณครับผม
ไอ้สิบ่ฝืนสิบ่กว่าสิเปิดทางให้เจ้าหาเขา ไอ้สิบ่รังสิอดเอาจะจะเลือกเขาก็ขอแค่บอกกันมา ร้องได้หรือเปล่า